สวัสดี ครับท่านผู้ ชมทางบ้าน วันนี้ผมแดงสามวาครับมาร่วมกิจกรรม ที่โบนันซ่า กิจกรรม ต่อต้าน รัฐประหารเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญใหม่ ร่วมกับนปชแดงทั้งแผ่นดินครับ วันนี้ก็เป็น เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพี่น้องคนเสื้อแดงของเราที่จะต้อง มารวมพลังเพื่อให้เกิดพลัง ในการที่จะ ต่อต้านรัฐประหาร และอีกทางหนึ่งก็เป็นการ รวมพลังเพื่อสนับสนุน การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อให้ ทาง รัฐบาล มีความมั่นใจ มีความกล้าในการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ทางสภาก็ได้พิจารณาในด้านรับหลักการผ่านไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศของผู้ที่มาร่วมนะครับกิจกรรมคืนนี้ก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตครับ คอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ต ฟรีทุกอย่างนะครับในงาน ที่จะมีนักร้องนะครับศิลปิน ศิลปินและก็แกนนำ มากันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจตุรนพรหมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ท่าน ณัฐวุฒิสายเกลือครับท่านธิดาประธานนปชครับ อาจจะเป็นการฉลองการรับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ จากรักษาการตอนนี้ก็ท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นประธานนปชนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มา คนเดียวนะครับนะวันนี้ก็ มีแขกรับเชิญนะครับนะ แขกรับเชิญคุณพี่สานิตนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณพี่บุญชัยนะครับสวัสดีครับคุณพี่สานิตนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และสวัสดีครับคุณพี่บุญชัยนะครับ ก็มาเจอกัน ในงานนะครับนะ คุณพี่บุญชัยครับไม่ทราบว่าคุณพี่มามาจากจังหวัดไหนครับ
ผมมาจากจังหวัดลำพูนครับ
สานิตครับก็คุณพี่สานิตครับครับ
จากจังหวัดลำพูนนะผมมาจากจังหวัดลำพูนครับ อ่าโดยโดยในพื้นที่ในส่วนนี้ผมมาจากบ้านป่าเศร้านะฮะปกติผมเป็นแกนนำของแดงตะมงเมืองนะครับแล้วก็ไปเป็นแกนนำของร่วมของจังหวัดลำพูน
ครับ
แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วม เพื่อเรียกร้องแก้ไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นโอกาสดีนะครับก็ถือโอกาสนี้ เชิญชวนพี่น้อง ประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงนะครับมาช่วยเป็นกำลังใจกันแล้วก็ หากจะให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปทางด้านประชาธิปไตยแล้วก็ เหตุการณ์แค่นี้จะช่วยได้มากทีเดียวขอให้เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานทั่วประเทศมาช่วยกันแสดงพลังเพื่อต่อต้าน
ครับ
ปฏิวัติซึ่งคิดว่าต่อไปคงหมดสภาพที่จะมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะและระบบเผด็จการครับขอเรียนเชิญครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้ว เรื่องนี้นะครับเราจะปล่อยให้เป็นเรื่องของรัฐบาล เราจะปล่อยให้เรื่องของสภาอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณพี่นะ
ไม่พอครับไม่พอครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับ
เราต้องกระตุ้นนะครับเราต้องสนับสนุน
ครับ
นะครับสิ่งไหนที่ มันไม่เหมาะไม่ควร มันไม่ถูกต้องเราก็ค้าน
ครับ
เหมือนกับคณะ รัฐทำรัฐประหารนี่แหละครับ
ครับ ผมผมมั่น
เราต้องคัดค้านครับ
ฮะผมมั่นใจพลังเสื้อแดงฮะที่จะต่อต้านเผด็จการนี่ฮะมีพลังเสื้อแดงอย่างเดียวท่านเองเพราะฉะนั้นเชิญชวนจริงๆฮะพวกพี่น้องชาวเสื้อแดงของเราทุกท่านกรุณาออกมาร่วมกัน
ครับ ครับ
รับรองว่าไม่มีแน่ปฏิวัติต่อไปนี่ถ้าหากเสื้อแดงเข้มแข็งครับขอบคุณครับ
ครับเออแล้วคุณพี่ บุญชัยนะครับ
ครับผม
นะ <coughs> รายงานตัวเลยพี่มาจากไหนครับ
ผมบุญชัยเสนาวงศ์ครับ อดีตข้าราชการบำนาญนะครับ มาจากจังหวัดลำปางท้องที่ตำบลพระบาทในเมืองนะครับ มาร่วมครั้งนี้ก็เนื่องจาก กลุ่มเสื้อแดงลำปางตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับ ร่วมแล้วก็ให้กำลังใจกลุ่มมาตลอด เนื่องจาก ผมอยู่ในพื้นที่มานานครับแล้วก็สามารถ หาข้อมูลต่างๆเพื่อจะป้อนให้กับผู้บริหารผู้แกนนำต่างๆมาดำเนินการซึ่งปัจจุบัน ก็ถูกแทรกซึมจากฝ่ายตรงข้ามมาตลอดนะครับเพื่อจะนำข้อมูลของเราไป
ครับ
ปรับปรุงหรือไป ทำลายในจุดนี้ ก็ขอเรียนทางเสื้อแดงกลุ่มเสื้อแดงแต่ละกลุ่มเนี่ยให้ระมัดระวัง เรื่อง การแทรกแซงเนี่ยเพื่อมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา
ครับ
อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ส่วนที่เราจะมาร่วมกันในการจะทำต่อต้านรัฐประหารเนี่ยอย่างหนึ่งที่ประชาธิปไตยเนี่ย รัฐธรรมนูญจะต้องบัญญัติมีข้อบัญญัติที่ ชัดเจน เพื่อไม่ให้มีการจะทำรัฐประหารได้ นะครับมันเป็นเป็นกฎหมายของ
ครับ
บ้านเมือง ที่หลักที่เราจะต้องมาบริหารส่วนนี้ครับฉะนั้นผมจึงขอเรียนเชิญพี่น้องเสื้อแดงหลายๆท่านครับให้ใช้ปฏิภาณไหวพริบในการ
ครับ
จะพัฒนากลุ่มให้มันแข็งแรงขึ้นและช่วยกันสอดส่องหาข่าวในการจะป้อนให้กับ ผู้บริหารของเราต่อไปครับ
ครับเอ่อนี่แหละครับ เป็นเอ่อบทบาท นะครับ บทบาทของ พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง เพราะว่าเรื่องประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องส่วนรวมนะครับอย่าคิดว่าเป็นเอ่อเป็นหน้าที่